ทุกคนเด็กไม่มีตากลับมาแล้วนะครับ ผมย้ำนะครับ ภาคเนี้ยไม่ใช่ภาคสองของเด็กไม่มีตาภาคแรกนะครับ เป็นจักรวาลอีกจักรวาลนึงนะครับจักรวาลคู่ขนานนะครับโคนละจักรวาลกันนะครับผม มา ไม่สิยังไม่อ่านดีฝ่า คือภาคเนี้ยภาคจักรวาลคู่ขนาน ผมจะ เนื้อเรื่องก็จะมี พระเอกเจอกับพระเอกอีกคนนึงนะครับผม คือเด็กไม่มี คือพระเอกตอนที่ไม่มี ที่มีตาอยู่ครับ โอเคนะครับ มาอ่านกันเลย แกเป็นใคร ฉันก็เป็นแก ตายซะ แก นี่มันอะไรกัน อะไรกัน คือกระดานขาด ทำไม เราเจ็บปวด ไปด้วย ฉันช่วยไหม ตายซะ เจ็บไป นี่แก ว่าไงเพื่อน ฉันไม่ตายนะ อะไรกันไม่ตายเหรอ นี่แก ตาย ตายเหรอ ขออภัยครับ นี่แกตายเหรอ และทำไมแกเจ็บ ตาย ฆ่าให้ตาย แกใช้ได้นะ อะไรกันฉัน ตายแล้ว อะไรกันอะไรกัน แกตายแล้วเหรอ แก นี่แกฆ่าทำไม มันคือเพื่อนแก มันคือเพื่อนแก นะ จบนะครับ มันก็เป็นเรื่องสั้นๆน่ะ ผมจะ ถ้าภาคสองเขียนว่าอะไรเนี่ย ผมจะ เอาภาคสองต่อมาจากจักรวาลหนึ่งนะครับ คือภาคสองต่อจากอันนี้เลย ต่อจากอันนี้ ขออภัยครับสมุดขาด ต่อมาจากอันนี้ ต่อมาจากอันนี้ ต่อมาจากอันนี้ที่ผมเขียนจบไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็จะไม่จบนะครับผม คือมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเขียนเสร็จแล้ว มันเป็นเนื้อเรื่องสั้นนะ หน้ากากความตายออกมาแล้วครับ และหน้ากากโดเรมอนมาออกมาแล้วครับ ขอบคุณครับ ออกหน้ากากโดเรมอนออกมาแล้วครับ เสือดำ อะไร 40 ปีก่อน เอาหน้ากากไป ครับ แล้วก็จบแล้วครับ แล้วก็จบไปเลย นะ เดี๋ยวผมแก้สมุดแป๊บนึง มันเนื้อเรื่องมันจะสเปซสปะ สเปซสปะ โอ้ยหน้าไหนเป็นหน้าไหนนี่ ไม่เลย หน้าไหนเป็นหน้าไหนเนี่ย อ๋อต่อกันได้แล้ว อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ